สวัสดีครับกลับมากับผมอีกแล้วนะครับ Elendi นะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Amnesia The Dark Descent นะครับกับ Custom Story The Great Work นะฮะตอนนี้เราก็หนีออกมานะฮะกำลังจะเดินทางไปที่ ที่ไหนสักแห่งนะฮะ <laughs> ซึ่งก็ลืมไปแล้วฮะ แต่ก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้เป็นป่ามืดนะฮะ ค่อนข้างจะน่ากลัวฮะว่าแต่เราต้องเดินไปทางไหนฮะซ้ายขวาฮะ ข้างหลังนั่นจะเป็นทางที่เราหนีมานะฮะ เราต้องตรงไปข้างหน้าฮะ ดูกันดีกว่าฮะว่าจะมีอะไรน่ากลัวโผล่มาหาเราหรือเปล่านะฮะ ค่อยๆเดินนะค่อยๆไปฮะ มันเงียบมากนะฮะแถวนี้มีตะเกียงแกว่งนะฮะ ทำไมมันถึงแกว่งนะฮะโอเคให้เขาเลิกแกว่งนะฮะ มันก็แกว่งเหมือนเดิมฮะเราลองให้มันหยุดแกว่งใหม่ฮะ มันดันผมฮะ โอเคฮะ มันแกว่งเหมือนเดิมฮะปล่อยไปฮะผมก็มีตะเกียงของผมเหมือนกันนะ เราต้องระวังนะฮะว่าผีจะออกมาหาเราหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมาข้างหลังเรานะฮะ ไม่ใช่ฮะ ไม่มีอะไรน่ากลัวฮะ โอเคค่อยๆไป มีต้นไม้ขวางทางเราหนึ่งต้นนะ ซึ่งเราก็สามารถ เดินผ่านได้นะโดยการเดินอ้อม <coughs> ไม่ได้ <laughs> โอเคฮะเราจะปีนข้าม เราไม่สามารถข้ามไปได้นะ โอเคฮะเราไม่สามารถออก เรายังออกทางซ้ายทางขวาได้อยู่นะ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าผมจะต้องไปไหนนะฮะ ลองไปหาอะไรดูฮะ อาจจะมีอะไรให้เรา ก็ได้ฮะ คิดว่านะฮะ ข้างบนมีกางเขนนะ มันคืออะไรฮะ โอเคเราลองขึ้นไปดูฮะ ตอนนี้มีกางเขนนะฮะ ใครหัวเราะกูฮะ มึงเห็นกูเป็นตัวตลกเหรอ ไม่รู้นะฮะว่าทำไมเขาถึงหัวเราะเรานะ <laughs> อยู่นะโอเคเอาใหม่ฮะอาจจะร้องหัวเราะอีกก็ได้ ไม่ฮะ ไม่หัวเราะฮะ รู้สึกเริ่มแปลกๆนะ ลองมาทำอะไรในป่าฮะ ในป่าลึกนี้นะฮะ ผมไม่รู้ฮะ คือเราไม่สามารถปีนต้นไม้ได้นะฮะ จากสภาพแล้ว ผมว่าต้องทำอะไรเกี่ยวกับไอ้กางเขนตัวนี้ได้แน่นอนนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เราจะเป็นหลุมศพของใครสักคนนะแต่ผมนำไปเหยียบหัวเขาเขาเลยหัวเราะผมนะ <laughs> ก็ไม่รู้นะฮะ ลองสำรวจทางซ้ายดูฮะ อาจจะมีเบาะแผลอะไรให้เรานะฮะ ไม่มีอะไรเลย อ๋อเจอทางแล้วฮะนั่นอาจจะเป็นทางไปต่อของเราก็ได้ทางตันนะ โอเคฮะมันเป็นทางตันนะเราไม่สามารถไปได้นะ เราสามารถเอาหินออกไปได้ฮะ สามารถลอดเข้าไปได้ไหมฮะ ไม่น่าจะได้ฮะ ก็ได้ฮะ โอเคฮะเข้าไปในถ้ำลึกฮะ ซึ่งไม่มีทางอื่นนะนอกจากเข้าไปในถ้ำลึกนี้ฮะ มันต้องมีอะไรน่ากลัวหรือเปล่าฮะ เรามารอดูกันนะ อ๋อไม่มีอะไรนะฮะ ข้างๆนี้ก็เป็นทางลงไปฮะเป็นบันไดลงนะฮะ แล้วทำไมเราต้องมาทางนี้ฮะ <laughs> คือผมปีนข้ามต้นไม้ไม่ได้เลยฮะ โอเคเราไม่มีทางเลือกอื่นฮะเพราะเกมมันทำมาให้ลงไปข้างล่างก็ต้องลงไป อย่าได้แคร์ เราดงดีๆไม่เป็นนะฮะ ผมว่าแล้วถ้าผมผ่านตรงนี้ผมต้องลงทางลัดนะ เพราะความน่ากลัวของเกมนะ แล้วมันตูดสวยฮะ โอเคไม่มีอะไรน่ากลัวนะสำหรับตูดสวยนะฮะเป็นเพื่อนที่ดีของเราฮะ กรงฮะ เราจะไปในแมปต่อไปฮะกรงฮะ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรข้างหน้านะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะผมว่าประตูตัวนี้อาจจะปิดลงมาก็ได้นะเป็นไปได้ วิ่งวิ่งสิฮะไม่งั้นมันจะลงแกะเราตายฮะ โอเคผมมีสังเกตทันเลยนะจุดไฟฮะโอ้โหไฟสวยงามมากฮะผมเอาสามารถซูรูมาใช้ ไม่ได้ฮะใช้ซูรูไม่ได้ฮะโอเคฮะ เราหลงเข้ามาในถ้ำลึกอีกแล้วฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทำไมเราต้องมาที่นี่นะฮะ นั่นคือเสียงอะไรฮะ เปิดประตูเข้าไปฮะ มีหัวหมาฮะ มันเสียงมันต้องจะทำยังไงผมลืมนะฮะ ช่างมันนะเดี๋ยวค่อยไปนึกเสียงทีหลังเอาฮะ ผมจำเสียงน้องหมาไม่ได้แล้วนะฮะโอเคฮะ เรามาสำรวจกันดีกว่าฮะว่าจะมีอะไรให้เราหรือเปล่านะฮะ ไม่มีฮะ โอเคฮะเลี้ยวขวาไปฮะ ห้องนี้ที่ห้องที่ล็อกอยู่นี่คืออะไรฮะ เราไม่มีอะไรที่สามารถจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะฮะ เราจะมีประตูตรงนี้ให้เราเข้าไปนะ ตู้สภาสองตู้ ต้องระวังนะ ว่าอาจจะแห่ออกมาหาเราได้ฮะ โอเคฮะเปิดตู้เสื้อผ้ามาฮะบรรจงฮะ ตู้เสื้อผ้าโล่งนะมันจะทำ มันติดนะเราต้องหาอะไรทำลายฮะไม่มีอะไรทำลายได้นะ โอเคฮะอิสตักฮะ ตูดสวยก็ไปแล้วนะฮะเมื่อกี้สงสัยรอบนี้ด่านนี้น่าจะเป็นตูดสวยนะที่ออกมาต้อนรับเรานะฮะ
My grasp.
มันบอกไมค์ครับนะ
So close.
เข้าไปใกล้ๆแล้ว เข้าไปใกล้ๆนี่คืออะไรฮะ แต่ผมได้ยินเมื่อกี้มันบอกว่า Minecraft นะฮะ ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับ Minecraft นะ โอเคฮะเรามาสำรวจตอนต่อฮะเราเจอกล่องตรงนั้นนะเราต้องเอาอะไรออกก่อนนะเพื่อที่จะเปิดกล่องนะฮะ เราเจอของ ค้อนนะกับ chipper ฮะครบเลยฮะ รวมกันนะ ใครไม่รู้มาเอามาไว้ตรงนี้นะแต่ผมก็เอาหมดนะเพราะเป็นของฟรีฮะ โอเคเปิดกล่องนี้ขึ้นมา มี tinderbox ให้ฮะ laudanum นะ tinderbox 3อันนะ โอเคฮะเราก็จะไปต่อนะฮะ เปิดประตูนี้เข้าไปฮะผมว่าจะต้องมีอะไรหรือเปล่าฮะเราสำรวจดูดีๆนะฮะอาจจะมีกล่องให้เรานะฮะ แต่ว่าตรงนี้มีลิ้นชักให้เราเปิดนะโอ้มีน้ำมันนะผมหามานานนะ ได้แล้วฮะโยนทิ้งไปฮะ โอเคฮะ ไม่มีอะไรน่าสนใจนะสำหรับตรงนี้นะ นี่ไปได้ไหมฮะไม่ได้นะครับ โอเคฮะเราก็จะไปสำรวจต่อนะจะทำลายตรงนี้นะเดี๋ยวผมต้องไปทำลายตรงนั้นก่อนหรือเปล่าฮะอีสตั๊กอะไรของมันนะ ตรงนี้เลยฮะลองดูฮะ เรียบร้อยฮะ ว่า <laughs> นึกว่าเปิดมาเจอแต่หนังสืออะ เพราะเซ็งฮะถ้าเปิดมาเจอแต่หนังสือนะมันตัวแล้วฮะโอเคฮะเราจะเอากุญแจไขฮะ โอเคเราเปิดประตูเข้าไปแล้วฮะ ในทางบังคับที่เราต้อง มีเพื่อนเรานะแต่ผมไม่ค่อยไว้ใจไอ้นี้เท่าไหร่นะต้องหันหลังนะฮะ โอเคอ่านแบบนี้จะได้ลดความน่ากลัวลงนะฮะ We commend you for daring escape from London. It took true bravery and wit to be able to escape from us. The remaining two hearts has been removed to more secure location. เคลื่อนย้ายหัวใจไว้ฮะไปที่ที่ปลอดภัยนะฮะ <coughs> And we trust that you have already found that you can no longer escape. เราเชื่อว่า เราไม่สามารถหนีออกไปได้ We would have rather avoid your death, but you have left us little choice ฮะทำให้เราไม่มีทางเลือกฮะ Rest assured knowing that our Holy Master Morian will bless your sacrifice. <coughs> What happens next is your choice. You may die here. อาจจะตายที่นี่ Or you may wait หรืออาจจะรอ Eventually the piece of Morian mind ฟัง ชิ้นส่วนของความคิดของมอเรียน อยู่ในฉากฮะอยู่ในเนี่ยเหรอ อ๋ออยู่ในนี้แหละฮะอันใดอันหนึ่งอะ <laughs> โอเคฮะจะมาสำรวจต่อนะฮะ เป็นชิ้นส่วนความทรงจำของมอเรียนนะฮะ มันทำให้เราเข้าใจฮะในระดับหนึ่งฮะซึ่งตัวนี้มันทำอะไรฮะโอ้ไอ้นี่ตุงฮะผมต้องชมมาเลยฮะไอ้นี่ไข่ตุงฮะ โอเคฮะจะไปต่อนะฮะ บางทีผมก็ไม่อยากแปลนะกลัวมันแปลกนะ บางทีผมก็แปลผิดแปลถูกนะแต่ข้อพอปฏิปต่อเรื่องได้นิดนึงนะ ผมก็พยายามไขกุญแจทุกที่นะเพื่อความชัวร์นะ ผ่านไปผ่านมานะโอเค เราจะไปทาง โอ้ <laughs> ดูสวยฮะ ดูสวยมาแล้วฮะเราต้องหาทางที่จะกำจัดเขานะฮะ อ๋อต้องล็อกเขาไว้ในที่นี้ฮะ ผมว่าน่าจะได้นะมาปุ๊บปิดใช่ไหม ปั๊บ อ๋อโอเคฮะเข้าใจแล้วฮะ ผมต้องขังเขาไว้นะฮะ ทำไงถึงจะขังเขาได้ฮะ เราต้องเอาที่ส่วนจากไอ้ตัวนี้นะ ต้องหาทางที่จะขังเขาไว้นะฮะปีศาจนะฮะ เพราะว่ามันเป็นประตูที่ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ โอเคฮะเอาได้ฮะเริ่มได้ฮะ เฮ้ยอยู่นี่ เออกูอยู่นี่มาเลย มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอ มันฉลาดว่ะ โอเคเอาล่อมันใหม่อะ เฮ้ยกูอยู่นี่ มาสิเฮ้ย กูกลัวมึงเหรอเอามันไม่มาฮะ บักบ้านี่มันไม่มาฮะ ไอ้บักนี่ฮะขังมันนะ <laughs> มันมาแล้ว ได้ปลาหมึกมาเลยฮะ ผมว่ามันอาจจะวิ่งอ้อมนะ โอเคฮะมันก็ยังวิ่งอ้อมตอนนั้นเหมือนเดิมนะ <laughs> โอเคต้องขังมันไว้ฮะ เออมันมาฮะ มันไม่มา <laughs> ทำไงดีฮะ ต้องแก้บั๊กก่อนนะฮะเริ่มต้นง่ายๆฮะ วิธีการล็อกใส่มันนะล็อกใส่หน้ามันเลยฮะ ผิดอันนะต้องใช้แผ่นล็อกฮะ จะได้เลิกตีฮะผมรำคาญมันนะ เฮ้ย คือประตูมันพังไม่ได้ครับคุณพ่อเอ๋ย ต้องหาทางนะ ต้องหาทางนะที่จะล่อมันเข้าไปในกรงนะ ไปกูอยู่นี่ มันมาแล้ว กูขังกูเองอะ ผมก็ไม่เข้าใจต้องทำไงนะ ทำไมต้องตีกระจกประตูอะ ผมต้องทำยังไงผมรอดมันไม่ได้อะ ใช่กูอยู่นี่ รอดมาเล่นๆนะ นั่นแหละปาแล้ว ผมอาจจะตายนะรอบนี้ผมคิดว่านะ เปิดประตูไว้อะ ถ้ามันพ้นระยะมองมาเห็นมันนะ แต่มันก็เริ่มชนประตูตลอดนะ ต้องหาทางอะ แล้วมันก็ตีประตูอะ แม่งหลูบชิบหายอะ ว่าผมต้องทำยังไงอะคือมันหลูบประตูฮะมันชอบตีประตูนะฮะ AI มันนะ ติดเลยฮะแล้วผมไม่สามารถเปิดประตูได้เพราะมันปิดประตูอยู่นะ จะรอดมันเข้าไม่ได้ฮะ งูมันฮะ นั่นแหละ ไม่น่าจะทันนะ ทันนะ <laughs> โอเคฮะ โอเคฮะแผ่นล็อกฮะ เรียบร้อยฮะขังแล้ว เรียบร้อยฮะแก้ quest เรียบร้อยฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ หนีเสีย ไป โอเคมันตายแล้วฮะ งงชิบหายแล้วตอนนี้มันจะพาผมไปไหนฮะ คือมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะ <laughs> เราฆ่ามันได้นะสรุปผมสรุปให้สั้นๆนะ
Hardlip, you bastard. It's all your fault.
โทษฮาริฟนะเป็นความผิดของฮาริฟนะ เป็นความผิดของฮาริฟนะ ทำให้มันตายฮะไม่น่าจะเป็นไปได้ฮะจะเป็นคนที่ได้เขียนโน้ตเมื่อกี้แหละ เพราะว่ามันเลยคลั่งนะฮะ โอเคฮะมันต้องมีอะไรให้เราสักอย่างฮะ ซึ่งเราจะประกอบไว้ตรงนี้ฮะไม่ได้ฮะ ประกอบไว้ฮะ ไม่มีอะไรเลยฮะโอเคฮะแต่มีของไว้นะฮะ มี copper tube ฮะ tinder box แล้วก็ we finally enter inner chamber ฮะฮาริฟเข้ามานะฮาริฟเป็นคนเขียนนะฮะ น่าจะใช่ฮะ This entire structure must be buried several hundred feet อ๋อโดน อยู่ลึกมากเลยนะฮะ It has remained amazingly sturdy thought out throughout นะ century ฮะ Its strength defy what we know about architecture of the time period อยู่ลึกมากนะฮะตอนนี้ Samuel Harlib and John Johan นะ เขียนเกี่ยวกับสถานที่นะค่อนข้างจะซับซ้อนนะแต่นี่ที่นี่อยู่ที่เราอยู่นี่ค่อนข้างจะลึกมากนะฮะ เราสรุปให้สั้นๆนะไม่เกิน3บรรทัดนะ ซึ่งในนี้มีกับดักค่อนข้างจะเยอะครับเราต้องระวังเป็นพิเศษนะ โอเคเราจะไปข้างบนนะ ซึ่งเป็นตรงกลางนะ The Heliodromus Light the sun journey through the cosmos a full circle around the earth Red invite soul back to the center to reveal the greatest glory of the world หำฮะ แล้วพูดถึงหำไอ้ตัวนี้ฮะผมจะผลักมันนะ ผลักได้ไหมฮะ คือคิดจะใส่เสื้อผ้าบ้างไหมฮะมาโชว์กระจูน้อยอยู่ตรงนี้นะ โอเคฮะไอ้นี่ฮะอ๋อ มันเอาทิวมาให้เราฮะแล้วก็ให้มันไปฮะ จีพลังนะทีนี้แล้วก็รวมหินมั้งคิดว่า ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ เราต้องหาอะไรมาป่ะฮะ ต้องมีอะไรให้เราสักอย่างนะฮะ <laughs> ดีสปาร์ก โอเคฮะมันไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวนะ ลองสำรวจดูฮะรอบๆดูฮะอาจจะมีอะไรให้เราเป็น โอ้ข้างล่างนี้ไม่น่าจะใช่ฮะ แต่โดยพื้นฐานน่าจะปีนขึ้นมาได้ฮะได้จริงๆฮะ คือผมยังไม่เข้าใจนะว่าต้องทำอะไรต่อนะ โอเคฮะผมว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างกับตรงนี้นะฮะมันยังไม่ทำมาฮะ ทุบมันนะ มันคืออะไรผมเริ่มสงสัยตรงนี้ฮะเพราะมันมีที่ค่อนข้างจะคล้ายกันนะ ลองสำรวจทางนี้ฮะแล้วก็ลงไปข้างล่างนะถ้าไม่มีอะไรให้เรานะ ต้องหาเบาะแส อ๋อ มีดิวพาร์ทนะฮะ มีตะเกียงให้เราด้วยนะแต่เก็บไม่ได้ฮะ มีดิวพาร์ทให้เรานะฮะแต่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะฮะ มันต้องเจาะเลือดหรือเปล่าฮะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คิดไปทั่วนะตอนนี้ เหมือนเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างนะฮะ เอาดิวโดใส่ดูฮะ ไม่ได้ฮะทุบพื้นนะ รวมฮะ รวมกับไอ้นี่ฮะกลายเป็นของ super weapon นะไม่ได้ฮะ ผมก็คิดไปทั่วนะบางทีก็ต้องดูกันต่อไปฮะ ลงไปข้างล่างฮะ ผมว่าน่าจะมีอะไรน่าสนใจเลยทีเดียวฮะมีค้อนให้เรานะแต่ว่าน่าจะใช้ไม่ได้ฮะ อ๋อ The water miracle like as it was อะไรเนี่ย was one boy from rock he now fire an iron bolt into the rock นะ iron นี่ไงฮะ นี่แหละฮะ แต่ว่าเราขาดอะไรชิ้นหนึ่งฮะ กุญแจ เราขายชิ้นหนึ่งนะฮะ นี่ไงฮะทุบแม่งเลยฮะค้อนสตันนะ ทุบหัวมันนะ เดี๋ยวฮะต้องจับดีๆฮะทุบมันนะ ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราต้องปีนไปหาของก่อนนะฮะ พอมันจีจีจีแล้วต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเป็นไอเทม หาดูสักหน่อยฮะ ผมงงตรงนี้มากเลยนะฮะ มีพลั่วให้เราด้วยนะแต่ว่าไม่น่าจะมีอะไรนะถุงถั่วไหมฮะ คือมีของกินนะฮะแถวนี้นะฮะ มันเราอยู่ลึกมากๆเลยนะฮะตอนนี้ ถ้าเรามาที่นี่ได้ยังไงฮะเหมือนถูกว้าวถูกดูดเข้ามาในมิติของที่หนึ่งนะ ไอ้นี่ก็จีกันต่อไปฮะ จีนะฮะ สำรวจก่อนนะดูดีๆนะเผื่อจะมีอะไรตรงพื้นให้เรานะ มีอะไรนี่คืออะไรฮะ นี่คืออะไรฮะ เฮ้ย เฮ้ยลูกมัน <laughs> มันคือลูกอะไรฮะผมรู้สึกแปลกๆฮะ มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะฮะ เราต้องทำอะไรที่มันเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาทำกันนะ มันจะเป็นลูกอะไรสักอย่างนะ ไม่เกี่ยวกันนะ งงนะ โอเค เอาค้อนทุบเล่นดูนะเผื่อจะแตกนะ ฉลาดมากนะ มันขาดเหมือนขาดอะไรสักอย่างนะฮะ Now he fire iron bolt into a rock เหรอ Iron bolt เหรอ <laughs> ผมสงสัยไอ้นี่ฮะมันจะกิ้งไปกิ้งมา เอาค้อนไปทุบเล่นดูฮะ ผมโคตรรำคาญเสียงเป้งๆเลยนะโอเคไม่มีอะไรนะ หรืออาจจะสำรวจไม่หมดนะหรืออาจจะทำอะไรผิดก็ได้นะ ไม่รู้อะ ต้องเดาดูอะ มีถุงถั่วมีอะไรเรียบร้อยตรงนี้อะสับเลยอะ ว่าแต่ไอ้นี่คืออะไรอะผมกำลังสงสัยเจ้าตัวนี้อะ มีอยากใยด้วยนะStone for cutting อะ เราเล่นขี่อะ วางหินเนี่ยวางหินเนี่ย หินดำอะ ไม่ได้สักอันนะ ผมนี่โคตรฉลาดเลยฮะ มันอยู่ในท้องเราเลยฮะ ผมงงนะ คือไอ้นี่ก็จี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 อยู่นะ อ๋อต้องวางไอ้เหล็กนี่อยู่บนนี้เปล่าฮะ อาจจะใช่นะ <laughs> ลองดูนะเดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ใช้ความเดาล้วนๆเลยนะผมก็ไม่ได้แปลอะไรมากมายนะเกี่ยวกับที่อ่านเมื่อกี้นะ แต่ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกันอยู่มั้ง เฮ้ยเอาไม่ได้วะ ชิบหายแล้วฮะ กำ มันตัวแล้วฮะโอเคฮะเราจะตีมันออกมา โอเคออกมาแล้วฮะ <laughs> โคตรโหดนะ ตีพังฮะ เสียงเพลงนี้ค่อนข้างจะน่ารำคาญเลยทีเดียวฮะ โอเคเอาวางฮะ โอเคเราวางโอ้ โอเคมันยิงพลังใส่กันนะ โอเคเราสามารถ ได้พลังมาแล้วฮะ ได้พลังอยู่ใน โอ้เราสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ฮะพลังงานนี้มหัศจรรย์มาก เสียงอะไรครับเมื่อกี้ โอเคจิ้มใส่มันนะ เจอจรัสนะ สามารถเปลี่ยนแสงไฟได้แล้วฮะโคตรโหดนะเราลองเปลี่ยนเล่นๆก่อนนะ นานนะเราจะเปลี่ยนไฟฮะ วุบมาโอ้ อันนี้เปสามารถเปลี่ยนได้นะไม่เกี่ยวกันนะ โอเคฮะ เราเปลี่ยนไฟตรงนี้อีกฮะ1 2 3ฮะปุ๊บมาโอ้โห ไม่ธรรมดา ผู้มีพลังพิเศษในตัว ลูกบอลดิสโก้ฮะ ฮึบนะเปลี่ยนไฟได้ฮะ สุดท้ายวางไว้ฮะ เราทำอะไร <laughs> โอ้โหเราต้องจับเท่านั้นเราถึงจะมีพลังนะ ว่าแต่พอเราเปลี่ยนแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> ผมก็ยังงงอยู่ดีฮะ เดี๋ยวปีนก่อนนะปีนใหม่ก่อนนะเอาบอกฮัมเอ้ย ปีนไม่ได้ฮะ ผมกำลังงงนะว่าต้องทำอะไรกับมันนะ พอมันเกิดพลังแล้วผมก็ยังงงอยู่ดีนะว่าต้องทำอะไรนะ อ๋ออาจจะเป็นไปได้ก็คือว่า ไปดึงอันนี้ออกมาป่ะ ว่าเลย แล้วก็ให้ไอ้นั่นมันถืออีกนะแล้วก็ลูกบอลนี้ไป ลูกบอลดิสโก้นะ โอเคฮะ ตรงนี้เอาวางไว้นี่ก่อนนะแล้วก็เอา copper ให้มันนะ เป็นแท่งพลังงานนะ แล้วมันก็จะจีกันนะฮะแล้วก็เอานี่มาวางไว้ โอเคฮะ เรียบร้อยฮะ เราน่าจะเอาได้มั้ง รอให้มันสิ้นสุดกระบวนการนะ เราจะได้รับแท่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วกูหยิบไม่ได้ฮะ โอเคต้องเอานี่มาดึงหรือเปล่า เอางงเลยฮะงงสิฮะงงฮะ โอเคฮะมันเลื่อนแล้วฮะแต่ว่าเราไม่สามารถจับมันได้ฮะ ซึ่งก็งงฮะ งงเลยทีเดียวฮะ เราจับมันไม่ได้ฮะ เฮ้ยเราจับมันไม่ได้วะ จับมันขึ้นมาฮะ บั๊กเลยเหรอฮะ โอเคฮะลองเลื่อนเลื่อนดูเล่นๆดูอาจจะจับได้ในอนาคตก็อันใกล้นี้ เขี่ยมันมาฮะ ทำไมจับไม่ได้ฮะ กาชิบหายฮะ เรามีทุกอย่างนะแต่เราไม่มี เราไม่สามารถจับของชิ้นนั้นได้ฮะเอาชิป หายแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะ โอเคฮะทุบประตูเล่นนะ งัดออกมาฮะ โอเคฮะไม่สนนะเราไปเลยฮะ ซามูเอลชาร์ดนะ เราจะไปยังไงอะ เราไม่สามารถจับมันได้เลย อ้าวงงอะ งงเต็กเลยนะทีนี้ผมไม่สามารถจับอะไรได้ทั้งนั้นนะ แต่ผมสามารถเลื่อนตัวนี้ออกไปได้อะ <laughs> ผมงงอะ โอเคอะ เป็นบั๊กที่ผมไม่สามารถให้อภัยได้จริงๆนะ เอาทำยังไงดีฮะ ผมนี่เจอบั๊กทั้งวันเลยวันนี้ โอเคฮะ เลื่อนออกไปฮะ ทำไมผมยังจับมันไม่ได้ฮะ เคลียร์เรื่องออกไปฮะ ก็ยังจับมันไม่ได้อยู่ดีนะ คือมันมีพลังฮะแต่ผมไม่สามารถจับมันได้ฮะ ติดกันต่อไปฮะ เอาชิปแล้วฮะ ไอหินมหัศจรรย์นี่เกิดอะไรขึ้นกับมันนะ มันไม่มีอะไรที่สามารถ เลื่อนกันต่อไปฮะ ผมงงนะว่าทำไมมันไปไหนมาไหนไม่ได้ฮะ โอเคฮะเราค่อยไปหาวิธีกันในวิดีโอถัดไปดีกว่านะ ถ้าชอบนี้ก็กดไลค์แล้วกันนะหรือว่าถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะถ้าติดตาม Amnesia The Dark Descent กับ Custom Story The Great Great Work ต่อ Subscribe ครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนละกันเจอกันในวิดีโอถัดไปฮะสวัสดีครับ